สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันศุกร์ที่ 21 เดือน 7 66 นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 21 นะครับ เรามาสรุปผลของวันที่ 19 ก่อนนะครับที่ผมได้ให้แนวทางไว้นะครับ เด่น 2 ตัวลาวพัฒนาสุดหลักนะครับผมให้เด่นไปที่ 7 และก็ 8 นะครับฟันไปที่ 7 นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ ผลนะครับ8 7 8 5 8 นะครับก็เข้ามาที่ 7 หลัก 10 บนนะครับแล้วก็ 8 หลักร้อยบนหลักหน่วยบนและก็หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ รับกันไป 3 เด้งนะครับสำหรับสายรูดนะครับรูด 7 บนแล้วก็รูด 8 เด้งบนล่างนะครับก็รับกันไป 3 เด้งนะครับในส่วนของเด่น 2 ตัวนะครับ แล้วก็ที่ผมให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับก็มาเบิ้ลหามนะครับ8 7 8 บนนะครับ สำหรับเจาะ2ตัวแล้วก็3ตัวนะครับ ก็พลาดไปนะครับยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับมาที่5หลัก10ล่างนะครับแล้วก็8ตัวชนนะครับมาที่มาทั้งหลักร้อยบนแล้วก็หลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างนะครับตัวชนก็มา เด้งบนล่างนะครับก็ถือว่าแนวทางเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับ ก็ถือว่าเดินต่อนะครับเป็นงวดที่3นะครับ เป็นงวดที่3ติดต่อกันนะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่3และก็1นะครับฟันไปที่3นะครับผลนะครับ8 7 8 5 8นะครับในส่วนของเด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่ถือว่าหลุดไปนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่าแนวทางนะครับ ให้เน้นไปที่ สูตรหลักนะครับ ให้เน้นไปที่เด่น2ตัวสูตรหลักนะครับในส่วนของสูตรใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นตัวประกบเป็นทางเลือกอีกสูตรหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้ ผมย้ำ ในหลายๆคลิปนะครับ ก็ ถือว่าเดินต่อนะครับ เป็นงวดที่3ติดต่อกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับในแนวทางวันที่21นะครับว่าแนวทางของเราจะเดินต่อเป็นงวดที่4ติดต่อกันหรือเปล่านะครับ ก็เช่นเดิมนะครับก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางเช่นเดิมนะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดติดตามอยู่เป็นประจำนะครับจะทราบดีนะครับว่าแนวทางเราเดินดีต่อเนื่องนะครับถึงแม้จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างนะครับแต่ ประมาณ 80-90% นะครับก็ถือว่าแนวทางยังใช้ได้นะครับ เรามาเริ่มกันที่เด่น2ตัวนะครับของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับ ผมคำนวณในที่4และก็5นะครับฟันไปที่4นะครับ สำหรับแนวทางวันที่ 21 นะครับให้เพื่อนๆระวังเลขเบิ้ลหามไว้นะครับตามสูตรคำนวณนะครับยังมีโอกาสมาได้ เช่นเดิมนะครับประมาณ 50% และก็เลขพี่น้องด้วยนะครับ ก็ทั้งเบิ้ลหามแล้วก็เลขพี่น้องนะครับให้เพื่อนๆระวังไว้ด้วยนะครับ เลขพี่น้องนะครับเพื่อนๆน่าจะทราบดีนะครับในกรณีของเลขพี่น้องก็ ยกตัวอย่างนะครับก็จะเป็น 01 นะครับ 12 34 45 อะไรประมาณนี้นะครับก็พูดกันง่ายๆคือเลขเรียงกันนะครับ เช่นในกรณีในเด่น2ตัวนะครับ4 5 อย่างนี้ก็เรียกว่า เลขพี่น้องนะครับเพื่อนๆสมาชิกน่าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ ก็เด่น4และก็5นะครับฟันไปที่4นะครับ ชุดเจาะ2ตัวนะครับคู่4ก็จะได้ที่40 41 45 46 แล้วก็47นะครับชุดคู่5นะครับก็จะได้ที่50 51 55 56 และก็57นะครับ ชุด3ตัวนะครับคำนวณไปที่946นะครับ046 และก็340นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ คำนวณไปที่0 3 และก็6นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดได้ชมคลิปนะครับที่ผมแบ่งปันสูตรเด่น3ตัวมา1 2ตัวไปแล้วนะครับก็ จะทราบนะครับว่าคำนวณได้036นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดยัง ไม่เคยดูนะครับที่ผมแบ่งปันสูตรไว้ให้นะครับก็ ย้อนดูคลิป ก็กลับไปย้อนดูคลิปได้นะครับผมน่าจะลงไว้น่าจะ ได้ 3-4 วันแล้วนะครับผมไม่แน่ใจนะครับยังไงก็ลองย้อน กลับไปดูได้นะครับสำหรับสูตรเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ ย้ำนะครับว่าเด่นสูตร3ตัวมา1 2ตัวนะครับใช้ได้กับทุกหวยทุกหุ้นนะครับ ก็ ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์นะครับก็ประมาณ 80-90% นะครับก็ถือว่าแนวทางนะครับที่ผมนำมาแบ่งปันนะครับในส่วนของสูตรนะครับก็ เดินดีผม นำมาใช้นานพอสมควรนะครับถึงนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับยังไงลอง ย้อน ไปรับชมคลิปกันได้นะครับ สำหรับชุด2ตัวนะครับ สูตรนะครับเน้นไปที่40นะครับ และก็46ชุดคู่5เช่นเดียวกันนะครับ50และก็56นะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับ ชุด3ตัวสูตรฟันไปที่046สำหรับเด่น2ตัวนะครับ4และก็5นะครับ ในแนวทางวันที่21นะครับไม่ชนกับเด่น3ตัวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าในกรณีแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆระวังนะครับเด่น2ตัวอาจจะมาเป็นคู่2ตัวกับเด่น3ตัวมา1 2ตัวด้วยนะครับ อาจจะเป็น40 43 46นะครับ40จะมีอยู่ในชุดตัวเน้นตัวฟันด้วยนะครับ43ไม่มีนะครับ46มีในชุดตัวเน้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับ50 53 56นะครับ53ไม่มีนะครับแต่50 56มีนะครับยังไงเพื่อนๆระวัง ถ้าในกรณีแบบนี้นะครับมีโอกาสมาเป็นคู่2ตัวได้นะครับ สำหรับ4และก็5นะครับ ส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมชอบไปที่4นะครับ แต่ต้องย้ำเช่นเดิมว่าเด่น2ตัวนะครับมีโอกาสมาได้ทั้ง2ตัวเช่นเดิมนะครับ และก็ในกรณีของแนวทางวันนี้นะครับ4และก็5นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับในสูตรย่อยที่ผมมีนะครับ ก็ชี้ไปทั้ง4และก็5นะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสมาใกล้เคียงกันนะครับ และก็ทั้ง2ตัวไม่ชนกันเด่น3ตัวด้วยนะครับ แต่ถ้าให้ผมเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับส่วนตัวชอบไปที่4มากกว่า5เล็กน้อยนะครับแต่ แนะนำให้นำไปใช้ทั้ง2ตัวนะครับจริงๆชอบทั้ง2ตัวนะครับ แต่ถ้าจะให้เลือกนะครับถ้าท่านใดจะนำไปใช้แค่ตัวเดียวนะครับผมให้เน้นไปที่4นะครับรอง5นะครับสำหรับสายรูดสายวิ่งนะครับ ชุด2ตัวนะครับ ผม ชอบไปที่40และก็46นะครับ2ชุดนี้นะครับจะชอบ มากกว่า50แล้วก็56นะครับเล็กน้อยนะครับต้องย้ำว่าเล็กน้อยนะครับว่า เพราะว่า4กับ5นะครับในสูตรย่อยนะครับมีติดหลายสูตรทั้ง2ตัวนะครับแต่4จะเหลื่อมล้ำกว่า5เล็กน้อยนะครับ ก็ย้ำเช่นเดิมนะครับว่า4ชุดหลักนะครับให้เพื่อนๆนำมาใช้ทั้ง4ชุดหลักก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเจาะ มาเน้นตัวที่ชอบนะครับอาจจะชอบตามที่ผมวิเคราะห์ไว้ให้นะครับหรืออาจจะชอบ50 56อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆสมาชิกนะครับนำไปใช้นะครับ ชุด3ตัวนะครับสำหรับชุด3ตัวนะครับ ผมชอบตามสูตรฟันไว้เลยนะครับ0 4 6นะครับ ชุดรองนะครับผมให้รองไปที่340นะครับชุดนี้ก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับ สำหรับเด่น3ตัวมา1 ถึง 2ตัวนะครับ ให้เพื่อนๆระวังไว้2ตัวนะครับ0และ3นะครับ ส่วนตัวผมชอบไปที่0นะครับมากกว่า3และก็6นะครับแต่ นะครับ ต้องย้ำนะครับว่าทั้ง3ตัวนะครับ ในสูตรย่อยนะครับมีติดทุกสูตรนะครับ แต่0จะติด เยอะกว่า3และก็6เล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงชอบไปที่3ที่0นะครับ และก็ลอง3นะครับยังไงเพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ก็หวังว่าแนวทางนะครับ จะเดินต่อเป็นงวดที่4ติดต่อกันนะครับ ต่อกันที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่3และก็0นะครับฟันไปที่3นะครับ คู่3ตัว2ตัวนะครับก็เช่นเดิมนะครับนำเด่น2สูตรนะครับ เด่นของสูตรหลักนะครับ4และก็5นะครับแล้วก็เด่นของสูตรใหม่คือ3กับ0มาจับวินกันเช่นเดิมนะครับ ก็จะได้ที่ 453 450 และก็ 430 530 นะครับ คู่ 2 ตัวก็จะได้ที่ 43 40 53 50 นะครับก็จะได้อย่างละ 4 ชุดเช่นเดิมนะครับ สำหรับชุดเน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับ ให้เน้นไปที่ 4 5 และก็0นะครับ2ตัวก็จะเป็น 40 50 นะครับให้ไว้ 3 ชุดเช่นเดิมนะครับสำหรับชุดเน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับ แต่ต้องย้ำนะครับว่า 4 ชุดของชุดคู่จับวินนะครับส่วนตัวผมชอบทั้ง 4 ชุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับสำหรับเด่น2ตัวนะครับ3และก็0นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ3จะมาชนกับเด่น3ตัวนะครับ0ก็มาชนกับเด่น3ตัวทั้ง2ตัวนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า ตัวเน้นนะครับตัวคู่จับวินทั้ง4ชุดนะครับมีโอกาสมาได้นะครับและก็ อาจจะมาคู่กับเด่นสูตรหลักนะครับ43 40 53 50นะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสมาทั้ง4ชุดนะครับและก็มีโอกาส2สูตรจะมาคู่กันนะครับหลังจากไม่มากันหลายงวดนะครับ สำหรับ3และก็0นะครับ ส่วนตัวนะครับผมชอบไปที่0นะครับ ถึงแม้สูตรจะฟันไปที่3นะครับแต่ก็ย้ำเช่นเดิมนะครับว่า3และก็0มีโอกาส มาได้ทั้ง2ตัวเช่นเดิมนะครับแต่ส่วนตัวถ้าให้ผมเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ผมเลือกไปที่0นะครับแล้วก็รอง3นะครับ คู่3ตัว2ตัวนะครับก็เช่นเดิมนะครับก็เน้นตามสูตร ฟันไว้ให้เช่นเดิมนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบไปที่4353นะครับก็นำไป ก็เลือกนำไปใช้ได้นะครับอาจจะไม่มาตามที่สูตรฟันไว้ให้นะครับ แล้วก็ตามที่ผมวิเคราะห์ไว้ให้นะครับทุกอย่างมีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับ สำหรับนะครับ ชุด3ตัวนะครับของชุดคู่จับวินนะครับ ผมให้ลองชุดนี้ไว้ด้วยนะครับชุดนี้ผมก็ชอบเช่นเดียวกันนะครับ453นะครับ ชุด3ตัวนะครับก็ให้เน้นไปที่450และก็รองไปที่453นะครับก็ถ้าเพื่อนๆ ชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับและก็ถ้าเพื่อนๆนะครับจะนำไปใช้เป็นชุด4ตัวนะครับ ก็ นำไปใช้ได้นะครับในแนวทางวันที่21นะครับ ในหลายสูตรนะครับ สูตรย่อยนะครับชนไปที่4ที่5แล้วก็3กับสูตรหลายสูตรนะครับ ถ้าจะนำไปใช้นะครับก็นำไปใช้ได้นะครับที่4530นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆจะนำไปใช้เป็น4ตัวนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับแต่ต้องย้ำนะครับว่า4ตัว โอกาส ที่จะถูกนะครับก็เปอร์เซ็นต์ก็จะน้อยนะครับ ตั้งแต่ผมทำแนวทางลาวพัฒนามานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ4ตัวที่ผมทำได้นะครับน่าจะไม่เกิน10งวดนะครับที่มา4ตัวลาวพัฒนานะครับส่วนมากจะเข้าเจาะ2ตัว และก็3ตัวนะครับแต่3ตัวก็ยังเปอร์เซ็นต์ก็ยังน้อยนะครับที่โอกาสจะเข้านะครับเพราะว่าที่ผมทำสูตรไว้นะครับก็3ใน 1,000 ตัวเลขนะครับสำหรับชุด3ตัวนะครับแต่2ตัว ถ้าเพื่อนๆติดตามเสมอนะครับแนวทางเราเดินบ่อยนะครับสำหรับ ชุด2ตัวนะครับ ก็ ให้คำเตือนเป็นเช่นเดิมนะครับสำหรับแนวทางนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ ก็ต้องย้ำกันเสมอนะครับว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนาทั้ง2สูตรนะครับผมก็มาสรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับก็หวังว่าแนวทางนะครับ จะเดินต่อนะครับเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมแนวทางจะได้ปังๆกันทุกคนเช่นเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับทั้งสมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe คลิปนะครับของทางช่องเราให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำแนวทางคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆในคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับปังๆเฮงๆด้วยนะครับกับแนวทาง ลาวพัฒนาประจำวันที่ 21 กรกฎาคม 66 กันทุกคนเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ